วันนี้อากาศดีเล่นน้ำกันดีกว่า
โอ้ยเล่นต้องนานแล้วพี่ฝน
วู้ฮู้กำลังสนุกเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอกขึ้นไปพักได้เปล่าอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ
งั้นขึ้นไปพักก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ฝนเล่นอีกแป๊บหนึ่งโอ้โหกำลังสนุกเลยนะเนี่ย
เออ พี่เอกไม่มีห่วงยางอ่ะดิ
ไม่มีห่วงยางเหรอ
ใช่แล้ว
ยืมของพี่ฝนก่อนทำไมอ่ะ
ไม่เอาใส่ไม่ลง
<laughs> ทำไมอ่ะห่วงยางพี่ฝนน่ารักนะ
โอ้โหก็มันห่วงยางมันคับอ่ะ
มันคาบเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นนอนพักไปก่อนก็แล้วกัน วันนี้เล่นน้ำสนุกจังเลยนะครับจอร์จชอบมากเลยอ่ะ
พี่ฝนขึ้นได้ยังอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่อยากขึ้นน่ะ
หิวแล้ว
หิวก็หิวไปคนเดียวเลยพี่ฝนไม่กินอ่ะ
โอ้เขามีร้านเปิดใหม่งั้นพี่เอกไปคนเดียวก็ได้
ฮะมีร้านเปิดใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้จริงเหรอมีร้านเปิดใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เปิดต้องพักหนึ่งแล้วนะแล้วที่สำคัญนะปุ๊กปิ๊กหนีไปกินมาแล้วเนี่ย
ฮะปุ๊กปิ๊กหนีไปกินมาแล้วด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้งั้นก็ลองไปดูดีกว่าว่าร้านเปิดใหม่หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ตามมานะตามมา
แต่มีอยู่อย่างนึงอะนะ
อย่างหนึ่งคืออะไร
พี่ฝนไม่ได้เอาตังมา
นั่นไง
<laughs> งั้นทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกมีตังค์อยู่บ้างอะนะ
ฮะจริงเหรอพี่เอกจะเลี้ยงเหรอ
เออเลี้ยงก็เลี้ยงนี่ไง
ว่าสุดยอดไปเลย
นี่ร้านอยู่นี่
ร้านเปิดใหม่เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ยักรู้
เออไม่ค่อยได้เข้ามาไงมัวแต่ไปเล่นอย่างอื่นอยู่
ว่าสุดยอดไปเลยเปิดใหม่ใหญ่โตมโหฬารเบ้อเร่อเท่อเลยอ่ะ
ใช่แล้วร้านมีชื่อว่า The Brick
โอ้แสดงว่าจะต้องมีของอร่อยอร่อยเยอะใช่ไหมอ่ะ
เยอะมาก
ถ้าเยอะมากพี่เอกก็พาขึ้นไปดูก็แล้วกัน
มาขึ้นมาทางนี้มาเร็ว
ตามไปนะตามไป
ไม่ค่อยสว่างเลยเอาไฟฉายมาเปิดดีกว่า
มาเร็วเข้า
นี่ไงมี2ร้านเลย
โอ้โหร้านเปิดใหม่จริงๆด้วย
เอาร้านไหนดี
ร้านนี้ดีกว่าสีเหลืองอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรออันนี้ร้านลอสปันโจ
อ้าวเดี๋ยวก่อน แล้วไหนปุ๊กปิ๊กอ่ะ
ปุกปิกกินเสร็จแล้วมั้งหนีไปเล่นเกมอื่นแล้วหรือเปล่า
เอาอีกแล้วอ่ะปุ๊กปิ๊กนี่นายตลอดเลยแอบหนีไปเล่นที่อื่นอีกแล้ว
เนี่ยเห็นว่าจะเอามาให้พี่เอกตัดคลิปให้ด้วย
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นทาโก
โอ้น่ากินจะมาเลยขอกินมั่งว่าแต่คนขายหายไปไหนแล้วอ่ะ
เขาไม่อยู่ก็บอกว่าหยิบไปกินเสร็จแล้วก็จ่ายตังค์เองด้วย
โอ้หยิบไปกินได้เลยโอ้อันนี้ อร่อยมากเลยอ่ะ
ดีใช่ไหมล่ะ
ดีมากดีมากลูกนี้มาตั้งนานแล้ว จอร์จอยากกินอันนั้นนะครับได้เลยจอร์จเดี๋ยวพี่ฝนหยิบให้เป็นไงบ้างอะรสชาติ อร่อยมากเลยนะครับจอร์จชอบแบบนี้อะครับ
จ่ายตังค์เลยไหมอ่ะ
จ่ายตังค์เหรอ
นี่
เอาพี่เอกจ่ายเลย
เอาละ100 200 300 400 500 50 บาท
โอ้โหพี่เอกนี่ไปทำงานพิเศษมามีตังค์เยอะ
ใช่แล้ว500เมื่อกี้จ่าย50 บาท
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่ร้านอะไรอ่ะ
อันนี้ร้านเดอะบริกจะเป็นร้านพวกสเต็กอ่ะ
ร้านสเต็กงั้นเหรอ
ใช่แล้วสเต็กอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวหยิบให้
แล้วคนขายหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
คนขายไม่อยู่อีกแล้ว
คนขายไม่อยู่หรือเขาจะไปต่างประเทศแล้วก็วางร้านเอาไว้แล้วให้เราบริการตัวเองอ่ะ
เขาไม่อยู่บางเวลา
ไม่อยู่บางเวลาเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกตามธรรมเนียมของเรา
ตามธรรมเนียมอะไรอ่ะพี่ฝน
ตามธรรมเนียมต่างหาก
ตาม ธรรมเนียมอะไร
<laughs> ก็อันนี้ไงถ้าเขามีอะไรมาใหม่เราจะต้องออกตามหาความลับ
หาความลับเนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยสุดยอดไปเลยเขาทะลุผ่านได้ด้วยอ่ะ
อ้าวทำไมของทะลุได้อ่ะ
เฮ้อแปลกๆชาวบ้านเลยเดี๋ยวก่อนถ้าจะต้องตามหาความลับแล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์บางอย่าง
อุปกรณ์อะไรอ่ะ
อุปกรณ์อันนี้ไงที่จะต้องออกตามหาความลับอ่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องออกตามหาความลับไฟฉายไง
ต้องมีไฟฉายแล้วก็ต้องมีอย่างอื่นด้วย
อะไรอ่ะค้อนเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือวิทยุสื่อสารแล้วก็อันนี้ไว้ตามหาคุณผีแล้วก็อันนี้ไฟฉายตามด้วยที่นอน
เอาที่นอนมาทำอะไรอ่ะ
เอาไว้มุด
เอาที่นอนไว้มุด
ใช่แล้วเอาไว้มุดแถวเนี้ยเดี๋ยวคอยดูนะ นี่เลยเดี๋ยววางไว้แถวนี้นะเดี๋ยวเราจะดูซิว่าตรงนี้มีกล่องว่างๆแล้วทะลุผ่านเราสามารถเจอความลับอะไรบางอย่างได้อีกอะ
อะไรอ่ะพี่ฝน
นี่ไงเราสามารถทะลุได้
ทะลุไปไหนอ่ะ
ทะลุมาห้องข้างๆเนี่ย
ฮะห้องข้างๆมีด้วยเหรอ
นี่ไงพี่เอกลองวิ่งมาดิ
มันไม่ใช่ห้องข้างๆมันเป็นร้านข้างๆ
ก็นี่ไงเป็นความลับอ่ะแสดงว่าที่นี่จะต้องมีความลับอย่างอื่นอีกแน่นอนเลย
แล้วจะอยู่อย่างนั้นอีกนานป่ะนะ
นี่ไงเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแถวนี้มีผีด้วยนะขอบอก
มีผีตรงไหน
นี่ไงก็สัญญาณจับผีเจอผีด้วยเมื่อกี้เขาร้องติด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 อ่ะ
มีเจอผีด้วยเหรอ
เฮ้ยอุตะ
ฮะ
มานี่เร็วเข้า
อะไรอ่ะ
เหมือนเจออะไรบางอย่างอีกแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงเจออะไรบางอย่าง
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงตรงผนังนี่เขาเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะ พิพิธภัณฑ์
มิวเซียมเหรอ
ร้านอาหาร
รีสอร์ท
แล้วก็ dealership นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนสนใจอันนี้มากกว่าอุตะ
ฮะ
เฮ้ยกดได้ด้วย เฮ้ย
พี่ฝน
อะไรอ่ะ
อะไรแล้วมีเขาดาวอะไรด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยแย่แล้วเรากดอะไรผิดไปหรือเปล่า
แล้วอยู่ดีๆก็เปลี่ยนจากร้านอาหารไปเป็นพิพิธภัณฑ์เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนที่แปลกกว่านั้นนะ นี่คุณปู่
ไหนคุณปู่
นี่ไงเนี่ยคุณปู่พี่ฝนน่ะ
ใช่เหรอ
นี่ไงคุณปู่ชัดๆเลยพี่เอกจำไม่ได้เหรอตอนที่เราเล่นนั้นน่ะนั่นน่ะคุณปู่พี่ฝนเลย
เออใช่จริงด้วยแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้คืออุปกรณ์บางอย่างที่เราจะต้องเฮ้ยนี่เคยเห็น
อันนี้อะไรเล็บวูล์ฟเวอรีนเหรอ
อันนี้ก็เคยเห็นเหมือนกัน
อันนี้พีระมิดเหรอ
โอ้ใช่แล้วอุปกรณ์พวกนี้พี่ฝนเคยตามหาความลับมาก่อนจำได้หรือเปล่า
อ๋อ อ
มันดูเหมือนว่ารูปภาพตรงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเบาะแสแน่นอน
นี่มันเป็น Brookhaven ตอนที่เขาสร้างใหม่ๆนี่นะ
ถูกต้อง
อ๋อ
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้รู้อันนี้รู้
อะไรอ่ะ
อันนี้รู้ โอ้อันนี้หายากมากเลยเฮ้ยแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนั้นหัวโหลก
เฮ้ยจับสัญญาณของคุณผีได้ด้วยอ่ะ
จากหัวกะโหลกอันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนคิดว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นความลับเกี่ยวกับสิ่งของพวกนี้แน่นอน
แล้วทำไมปู่พี่ฝนหน้าดุจัง
ไม่รู้เหมือนกันแปลกๆชะมัดเลยงั้นพี่เอกตามพี่ฝนมานะ
อ่ะตามไปนะตามไป
ตามมานะตามมาเดี๋ยวเราจะไปตามหาความลับไปบ้านเดิมของเราบ้านเลขที่22
22เนี่ยนะ
ใช่แล้วตามไปเลยนี่บ้านเลขที่22ว่างพอดี ปึ๊บจึบมาแล้ว
แล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเปิดบ้านที่มีเล็บวูล์ฟเวอรีนกัน
แล้วบ้านหลังนั้นคือบ้านหลังไหนอ่ะ
<laughs> เหมือนไม่ค่อยรู้เลยอ่ะคราวหน้าต้องมากับเอมมี่แล้ว
อ๋อก็พี่เอกไม่รู้นี่นะก็พี่ฝนไปกับเอมมี่อ่ะ
เอมมี่อ่ะ อ๋อเอมมี่รู้ทุกอย่างเลยเอมมี่รู้มากกว่าพี่ฝนอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดบ้านนี่ก่อน นี่ไงบ้านหลังเนี่ยที่มีเล็บวูล์ฟเวอรีนอ่ะ
หลังนี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะมีบันไดที่เราสามารถขึ้นไปห้องลับได้ด้วย
อ๋อเขามีห้องใต้หลังคาอยู่อะ
ใช่แล้วมีห้องใต้หลังคาคราวที่แล้วปูนเลยนะนานมากแล้วมากับเอมมี่อ่ะเจอเล็บวูล์ฟเวอรีนตรงเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ยข้างบนมีห้องใต้หลังคาอยู่ขอบอก
เนี่ยตรงนี้แหละพี่เอกจำได้
นี่ไงขึ้นมาเร็วเข้า
อาชึบหืบ
เฮึบฉืบขึ้นมาแล้วเปิดไฟก่อนเปิดไฟ
มืดชะมัดเลย
นั่นไงเล็บวูล์ฟเวอรีน
เล็บวูล์ฟเวอรีน
เนี่ยสิ่งของสิ่งแรกที่เราจะต้องหยิบไป
เดี๋ยวขอวางไฟฉายแล้วหยิบก่อน
<laughs> มาเร็วเข้าเดี๋ยวพอเราได้เล็บวูล์ฟเวอรีนแล้วนะเราจะต้องไปไข กุญแจเปิดความลับอันต่อไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วเข้าตามมานะตามมา
แล้วยังไงต่อ
เราจะไปที่โบสถ์กัน
อ๋อโบสถ์ก็อยู่ข้างหลังนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วในโบสถ์จะมีความลับอีกอย่างหนึ่งอะนะ
ในโบสถ์เนี่ยนะ
ใช่แล้วทุกคนมาเร็วเข้ามันมีลำดับขั้นตอนเนี่ยเราจะต้องทำให้ถูกขั้นตอนด้วย
ทำให้ถูกขั้นตอนกันไปเลยทีเดียวเชียว
ใช่ถ้าเราทำให้ถูกขั้นตอนเราจะไม่เจออันนั้นน่ะ
ทำอะไรก่อนนะ
นี่ไงเราจะต้องกดปุ่มมานี่ก่อนดึงเขาเรียกว่าอะไรนะดึงเชือกเขย่าอันนั่นน่ะระฆังอ่ะ
อ๋อต้องลั่นระฆังก่อน
ใช่แล้ว3 ครั้งด้วยกัน
ต้อง3 ครั้งด้วยเหรอ
ใช่แล้วต้องคลิกลั่นระฆัง3 ครั้งก่อนแล้วเราก็จะสามารถกดตุ่มที่อยู่บนหลังคาโบสถ์อันนั้นได้
อ๋อแล้วพี่เอกต้องกดเพิ่มอีกไหม
พี่เอกก็กดมาแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้
เออ3 ครั้งแล้วไม่ต้องเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเพิ่มห้ามเพิ่มเด็ดขาด
อ่า
เดี๋ยว เร็วเข้า
ขึ้นไปดิ
ขึ้นบันไดมา
โอ้โหชิดไปหน่อย
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอเดี๋ยวนี่ไงตามมานะตามมาเร็วเข้า
แล้วก็ขึ้นไปตรงหลังคาโบสถ์เหรอ
ถั่วต้มมาเร็วกระโดดฮึบฉึบ
เดี๋ยว เปิดไฟให้อยู่
นี่ไงเนี่ยตรงนี้มันจะมีแสงวาบวาบอยู่ใช่เปล่าเมื่อกี้
อ๋อระฆังนี่เคาะแล้วจะดังแล้วก็มีแสงเหรอ
ใช่แล้วทุกคนแล้วก็เราจะเอาอุปกรณ์พิเศษเสริมขึ้นมาก็คือที่นอน
เอาที่นอนมาทำอะไรอีกแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเราจะมุดลงไปข้างใต้หลังคา
แล้วมุดลงไปที่ใต้หลังคา
ถูกต้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นลืมไป
ฮะ
<laughs> ลืมกดตุ่ม
อ๋อไม่ได้มานาน
ไม่ได้มานานลืมกดตุ่มก่อน
อ๋อ กดเสร็จแล้วก็
นี่ไงนอนที่ใต้หลังคา
นอนลงไปตรงใต้หลังคา
ใช่แล้วได้แล้วเดี๋ยวขอวางที่นอนให้ดีๆให้สามารถมุดลงไปได้ก่อน
แล้วต้องวางแบบไหนถึงจะมุดลงไปได้อะ
นี่ไงวางให้มันเหลื่อมๆแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ตะแคงข้าง
ตะแคงข้าง
เห็นไหมพี่ฝนเห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงพีระมิด
พีระมิดแล้วพี่เอกจะเห็นได้ไงพี่เอกไม่ได้นอน
เดี๋ยวพี่เอกก็ลงมานอนดูนะข้างล่างมีพีระมิดใช่ไหม
อ๋อแล้วไงต่อ
เดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์พวกนี้ไปนะแล้วก็เอาไปเปิดที่มันมีความลับตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้น
ใช่แล้วตรงที่เขามีคุณปู่พี่ฝนแล้วก็มีหัวกะโหลกอ่ะ
อ๋อที่พี่ฝนเปิดอ๋อพีระมิด
เห็นไหม เห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
เรายังขาดสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อ่ะขาดอะไรกัน
ตามมานะตามมามาเร็วเข้า
โอ้โห
ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะเราจะไขความลับไม่ได้แน่นอน
ทำไมมันลึกลับซับซ้อน
<laughs> มาเร็วเข้าเดี๋ยวมาที่โรงพยาบาลก่อน
เอาเราไม่ได้ป่วยไปโรงพยาบาลทำไม
พี่ฝนรู้แล้วไงว่าหัวกะโหลกอ่ะเขาคือตรงนี้
นี่คือหัวกะโหลกเหรอ
ใช่แล้วหัวกะโหลกในข้างหลังห้องเอ็กซเรย์เนี่ยมีความลับที่คุณปู่พี่ฝนสร้างเอาไว้
หลังห้องเอ็กซเรย์
นี่ไงจดหมายของคุณปู่
จดหมายของคุณปู่
ถูกต้อง
แล้วไงต่อ
เราจะต้องกดที่จดหมายของคุณปู่ก่อน
กดน้ำเงินน้ำเงินปุ่มเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่ากดนะอันนั้นน่ะ
ปุ่มอะไรเนี่ย
นี่ไงปุ่มที่หนังสือที่ของคุณปู่วางทิ้งเอาไว้อ่ะ
ให้กด
เฮ้อ ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ว <laughs> พี่ฝนบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามกดปุ่มสีน้ำเงินน่ะให้กดที่กระดาษของคุณปู่ที่วางไว้ว่างๆเนี่ย
เขาไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เธอไปไหนมา
ไม่รู้ไปโผล่ทะเลสาบไหนก็ไม่รู้
บอกแล้วว่าอย่ากดตุ่มมันนั้นบอกแล้วไม่เชื่อ
เอาแล้วบอกปุ่มทำไมก็กดเลย
มาเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตุ่มมันนี้ต่อ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงข้างบนเนี่ยนะมีห้องลับมีซอมบี้ด้วยขอบอก
มีซอมบี้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วทางนี้เลยตามมานะตามมา
ใน Brookhaven เนี่ยนะ
ใช่แล้วมีซอมบี้ด้วยข้างในนะพี่ฝนไม่อยากจะเข้าไปเท่าไหร่นะ
แล้วไงต่อ
นี่ตรงนี้มันมีหนังสือของเอเจนต์อยู่
หนังสือของเอเจนต์
ถูกต้องเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีป้ายมีหนังสือของเอเจนต์อยู่
เออแล้วไงต่อพี่ฝน
ให้เรากดตรงนี้ใช่ไหม
อ้าว
กดตรงนี้เสร็จปุ๊บจะมีไฟลุกขึ้นมา
แล้วไฟลุกขึ้นมาแล้วเป็นไงอ่ะ
เพราะว่าเราจะเอาไปเปิดหนังสือพิเศษของคุณปู่พี่ฝน
อ๋อพี่เอกต้องกดด้วยไหม
กดด้วยสิ
อ่ะกดแล้ว
กดแล้วเราก็ตามมานะตามมา
กำลังวิ่งตามไปอยู่ไหนเนี่ย
เรากำลังจะไปที่ห้องสมุดห้องหนังสือ
ตกลงเรียกว่าห้องสมุดหรือห้องหนังสือ
ทั้งสองอย่างเหมือนกัน
เดี๋ยว
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยเอา
นี่ไงหนังสือแห่งความลับของปู่พี่ฝนนั่นเอง
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงก็ถือลงมาแล้วเนี่ย
อ๋ออยู่บนหัว
เมื่อกี้นี้พี่เอกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังฟรึ้งหรือเปล่า
ได้ยินแต่เบามาก
มันน่ากลัวมากเลยนะขอบอกตอนหยิบหนังสือลงมาเนี่ย
แล้วเราก็เอาไปที่นู่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วอันนี้คือความลับอย่างสุดท้ายที่จะไขคดีปริศนาตรงนี้ได้
เดี๋ยวพี่ฝนไม่ได้เป็นโคนันนักหน่อย
มาแล้วเข้าเนี่ยเห็นไหมเราเอามาครบแล้ว
แล้วพี่เอกก็ถือหนังสือพี่ฝนก็ถือเล็บวูล์ฟเวอรีน
ถูกต้องแล้วเราก็ตามหาพีระมิดอันนั้นเจอแล้วคราวนี้เราจะเอาหนังสือเล่มเนี้ยไปวางไว้บนชั้นนั้นไง
อ้าวเหรอนี่ชั้นหนังสือเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว มาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะวางให้ดู
อ่าฮะ
จะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นหรือเปล่าเนาะ
เอาวางเลย
วางแล้ว เฮ้มันมีเสียงอะไรบางอย่างไฟลุกพรึบ
พี่ฝนนี่อะไรอ่ะ
ไฟลุกพรึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรอะอะไรแวบๆไม่รู้เหมือนกันไม่กล้ามองเดี๋ยวขอไฟฉายก่อน
อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นปู่ของพี่ฝนเปล่า
พี่ปู่พี่ฝนเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่เหรอเฮ้ย
อ้าว อ้าวหายไปแล้วอ่ะ
หายไปแล้วเหรอ หายไปไหนอะ
ไม่รู้อ้าวหัวกะโหลกมาแทนแล้วอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวขออีกรอบนึงได้เปล่า
พี่เอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหนังสือแน่นอน
ปัญหาเกี่ยวกับหนังสือเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณปู่ของพี่ฝนไม่อยู่มานานหลายร้อยปีแล้วนะ
หรือว่าหนังสือนี่จะปลุกขึ้นมาได้หนึ่งเว็บ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย จริงๆด้วย
พี่เอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เฮ้ยอุตะ
พี่ฝน
ฮะ
ทะลุได้อะ
จริงเหรอ
ทะลุได้อะ
หรือว่าเขา จะเป็นผีหรือเปล่า
เขาจะเป็นผีจริงๆเหรอ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณปู่มาสภาพนี้แล้วก็เราหนีกันเถอะ
เดี๋ยวรอก่อนที่ไปก่อนเลยนะ
<laughs> นี่มันเกิดอะไรกันแน่เนี่ย
เอ้ยเอาเราวิ่งไปทางไหน
<laughs> มาทางนี้